ล่าสุดนะครับจอชคาวัลโลนะครับนักกีฬาฟุตบอลนะครับลีกประเทศออสเตรเลียบอกกับพอดแคสต์นะครับฟีฟ่าโปรฟุตบอลว่าในโลกแห่งฟุตบอลเนี่ยการเป็นผู้เล่นที่เป็นเกย์เนี่ยถือว่าเป็นสถานการณ์ที่เป็นพิษอย่างยิ่งผมยังคิดว่าเรายังห่างไกลกับการได้รับความยอมรับในพื้นที่นี้อย่างมากซึ่งน่าเสียดายคาวัลโลได้เปิดเผยตัวเองว่าเป็นรักร่วมเพศผ่านคลิปวิดีโอที่ลงโซเชียลเมื่อเดือนตุลา 2021 ในวัย 21 ปียอมรับว่าข้อความในคลิปวิดีโอดังกล่าวทำให้โลกฟุตบอลเนี่ยตกตะลึงมากและตัวเองยังมองว่านั่นเป็นการเคลื่อนไหวและการตัดสินใจที่ดีที่สุดที่ตัวเองนั้นเคยทำมาแต่ก็ได้มีการเตือนว่ายังมีข้อเสียอีกมากมายในพอดแคสต์เนี่ยคาวัลโลได้มีการถามว่าทำไมไม่มีใครออกมาเป็นตัวของตัวเองประสบความสำเร็จและเล่นกีฬาได้สักทีและตอนนี้ผมก็เข้าใจแล้วว่าสิ่งที่ผมคิดคือความคิดลบๆมากมายสิ่งต่างๆมากมายที่เข้ามาในชีวิตผมตอนนี้รวมถึงการขู่ทำร้ายร่างกายเป็นจำนวนมากเข้ามาในชีวิตผมทุกวันและมันน่าเศร้ามากที่ผมได้เห็นสิ่งนี้แต่อย่างไรแล้วนะครับคาวัลโลเนี่ยเขาไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับภัยคุกคามทางออนไลน์และก็ยังฝึกซ้อมนะครับและเล่นฟุตบอลอาชีพต่อไปในทุกสัปดาห์อันนี้ก็น่าเห็นใจนะครับดีนะบ้านเราเนี่ยแม่งเปิดรับทุกอย่างทุกอาชีพเขาเปิดรับหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องร่วมส่งกำลังใจให้คาวัลโลกันด้วยนะครับมาต่อกันที่1ข่าวนะครับกลายเป็นเรื่องราวที่ทำเอาให้แฟนกีฬาเนี่ยตกใจอย่างมากนะครับเมื่อปรากฏภาพอดีตนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยนะครับอย่างปลื้มจิตร์ถินขาวเนี่ยถูกกลุ่มมิจฉาชีพนะครับเอาชื่อไปแอบอ้างลงทุนเว็บพนันออนไลน์โดยสามารถทำรายได้ถึง 20 ล้านบาทต่อเดือนนอกจากนี้นะครับทาง DSI เนี่ยก็ไม่สามารถเอาผิดได้เนื่องจากไม่มีความผิดเกี่ยวกับการลงทุนแบบนี้ในขณะที่ปลื้มจิตนะครับก็ได้ออกมาชี้แจงว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยไม่มีความจริงเลยมีคนส่งรูปมาให้ดูเยอะมากมีคนแอบอ้างเอาชื่อและรูปและวิดีโอหน่องเนี่ยไปแอบอ้างชักชวนคนให้มาลงทุนในเว็บพนันออนไลน์ฝากทุกคนนะคะอย่าหลงเชื่อและช่วยกันกด report เยอะๆหน่อยนะตอนนี้เนี่ยกำลังรวบรวมหลักฐานและจะดำเนินคดีทางกฎหมายนักกีฬาก็ไม่รอดนะครับดารานี่บอกเลยว่าโดนเยอะนะครับส่วนบุคคลทั่วไปนี่หมดตัวไปหลายคนแล้วนะครับนี่ขนาดปราบปรามแล้วนะครับยังไงก็ต้องเป็นกำลังใจให้ปลื้มจิตด้วยนะครับและขอให้จับอีพวกที่ปลอมแปลงเอารูปไปลงเนี่ยให้ได้มาไวๆนะครับ